FudFidFoFi
สวัสดีครับ วันนี้เรามา FudFidFoFi กันที่ร้าน The Tent เมืองทองธานีเนี่ยนะครับ ในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงปลายปี แต่นั้นผมว่านะเรามาทบทวนข่าวคราวในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ยเผื่อเป็นการทบทวนคำศัพท์ที่น่าสนใจเนี่ยนะครับ และรื้อฟื้นความทรงจำด้วย อย่างที่เราทราบกันอยู่เนี่ยนะครับ ประเทศในอาเซียนของเราเนี่ยจะรวมตัวกันเป็นประชาคมอาเซียนอย่างเป็นทางการนะและที่น่าสนใจทีเดียวนะครับก็คือประเทศในอาเซียนของเราเนี่ยมีกฎอย่างเป็นทางการนะว่าประเทศแต่ละประเทศเนี่ยถือว่าเป็นประธานของอาเซียนเนี่ยประเทศละปี ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พม่าหรือเมียนมาเนี่ยเป็นประธานของอาเซียน ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบ สิบเจ็ด ปีของเขาเนี่ยที่เขาเป็นประธานของอาเซียนตั้งแต่เขาเป็นสมาชิกขึ้นมานะครับถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเนี่ยในการที่เขาจะประกาศความพร้อมเนี่ยที่จะเข้าสู่เวทีโลกทีเดียวครับยกตัวอย่างเลยนะครับ Myanmar prepares to take on the role of ASEAN chairmanship สวัสดีครับนะครับ Myanmar prepares to take on the role of ASEAN chairmanship ประโยคนี้ก็หมายความว่าเมียนมาพร้อมที่จะรับและต่อสู้เพื่อรับตำแหน่งเป็นประธานของอาเซียนนะครับ จากประโยคเมื่อกี้นี้นะครับก็มีประโยคที่น่าสนใจนะครับ ก็คือท่อนที่ว่า to take on to take on to take on ในที่นี้มีนัยยะที่แปลว่า พร้อมที่จะต่อสู้ หรือพร้อมที่จะแข่งกับคู่ต่อสู้หรืออีกฝ่ายหนึ่งที่ดูแข็งแกร่งกว่า แข็งแรงกว่าหรือใหญ่กว่าครับส่วนในความหมายหนึ่งของ to take on เนี่ยก็แปลว่านำขึ้น พาขึ้น หรือรับขึ้นนะครับ อย่างเช่น The cruise takes on passengers at the port. The cruise takes on passengers at the port ประโยคนี้ก็หมายความว่าเรือสำราญรับผู้โดยสารที่บริเวณท่าเรือนะครับเสียดายนะครับ วันนี้เวลาของเราก็หมดแล้วนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
FudFidFoFi.